ตอนที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ด้วยนามของข้าเฟิ่งจิว ด้วยนามของเฟิ่งจิว เชิญผู้แข็งแกร่งทุกท่านมาช่วยเหลือ เสียงเชิญพร้อมด้วยอานุภาพของราชันเทพดังออกไปในวินาทีนี้ ทุกพยางค์ที่ดังออกจากปากนางล้วนกันขึ้น จากพลังปราณวิญญาณทั้งสิ้น ทุกพยางค์เปลี่ยนจากเบาเป็นดัง ทุกพยางค์เปลี่ยนพลังมหาศาลทะลุผ่านท้องฟ้า มุ่งหน้าไปยังฟ้าดิน ภาพนี้ทำให้เซียนยวนโม่เจอและโม่เฉินตกตะลึงเล็กน้อย วิชาอ่านพยางค์นี้ทะลุฟ้าดินได้ แผ่ไปทั่วทุกมุมในใต้หล้าได้เล่ากันว่า วิชานี้สูญหายไปหลายปีคิดไม่ถึงเลยว่าวันนี้กลับได้เห็นจากเฟิ่งจิวที่นี่ ตรงทิศตะวันออกค่อยๆปรากฏแสงสีขาวคล้ายพุงปลา แสงแรกของเช้าวันใหม่ช่วยกำจัดความมืดในยามค่ำคืนและนำแสงสว่างมาให้ขณะเดียวกันนั้นทั่วทุกที่ของโลกเบื้องบน พันมีวังวนสีดำมากมายบนท้องฟ้าคำพูดนั้นของเฟิ่งจิวดังออกจากวังวนทั้งหมดเช่นกัน ด้วยนามของข้าเฟิ่งจิว ขอเชิญผู้แข็งแกร่งทุกท่านมาช่วยเหลือประโยคนี้เต็มไปด้วยพลังวิญญาณและความแกร่งกล้าของประมุขฟ้าดิน เสียงเย็นชาดังถึงหูของผู้แข็งแกร่งในที่ต่างๆอย่างแจ่มแจ้ง ตอนที่ได้ยินเสียงของเฟิ่งจิว พวกผู้แข็งแกร่งที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากเฟิ่งจิวพลันสะท้านใจลุกขึ้นยืนทันที เป็นภูตหมอเฟิ่งจิว เป็นเฟิ่งจิว เป็นเสียงของเฟิ่งจิว ภูตหมอขอความช่วยเหลือจากพวกเรา ผู้แข็งแกร่งจากที่ต่างๆจ้องมองวังวนค่ายกลเคลื่อนย้ายบนท้องฟ้าด้วยแววตาทอประกาย พวกเขาฝากฝังธุระในตระกูล ฝากฝังธุระในสำนัก และฝากฝังธุระในพรรคแล้วก็พากันเหาะขึ้นฟ้า มุ่งหน้าไปยังวังวนค่ายกลเคลื่อนย้ายที่ปรากฏบนท้องฟ้า เสียงที่มากด้วยพลังปราณวิญญาณดังออกจากปากของผู้แข็งแกร่งทุกคน ภูตหมอเดือดร้อนข้ายอมไม่บ่ายเบี่ยง ภูตหมอเรียกขานข้ายอมช่วยเหลือเต็มที่ ไม่ปฏิเสธ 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 เสียงทุ้มต่ำแกร่งกร้าวทว่าก้องกังวานเปี่ยมพลังไปทั่วท้องฟ้า ไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากเฟิ่งจิว หรือเป็นคนที่เฟิ่งจิวรู้สึกสนิทสนม รวมถึงคนที่เพียงเคยได้ยินชื่อนางทว่าไม่เคยพบหน้า ทั้งหมดล้วนเหาะขึ้นฟ้าในเวลานี้มุ่งหน้าไปยังวังวนค่ายกลเคลื่อนย้าย คนจากทุกที่ล้วนได้ยินเสียงของเฟิ่งจิว พวกเหลิงหวาและเหลิงซวงย่อมได้ยินเสียงของนายหญิงของตน ดังมาเช่นกันพวกเขามองวังวนค่ายกลเคลื่อนย้ายบนท้องฟ้า เห็นผู้ฝึกบำเพ็ญเหล่านั้นมุ่งหน้าไปยังวังวนโดยไม่ลังเลก่อนหายไปในวังวนทันที หนึ่งเสียงบัญชาใต้หล้าตื่นตัวไม่มียกเว้นสมกับเป็นนายหญิงเฟิ่งจิว ตูฝานเดินไปข้างหน้าพร้อมพัดในมือมองภาพบนท้องฟ้าด้วยความฮึกเหิม เหลิงหวามองภาพบนท้องฟ้าแล้วจากนั้นพูดกับทุกคนด้วยเสียงอ่อนโยนทว่าหนักแน่น นายหญิงกำลังเดือดร้อนพวกเรายังรออะไรอยู่ไปเถอะ พอพูดจบเขาก็เหาะขึ้นสู่ท้องฟ้ามุ่งหน้าไปยังวังวนก่อนไป ทุกคนสบตากันคราหนึ่งก่อนตะโกนเสียงดังฟังชัด ตามเหลิงหวาไปยังวังวนบนท้องฟ้าด้วยกันทั้งหมดกระโจนเข้าใส่วังวนค่ายกลเคลื่อนย้ายอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันนั้น ตอนพวกลัวเฟยสี่คนได้ยินเสียงของเฟิ่งจิวพวกเขาสะท้านใจเช่นเดียวกัน จากนั้นมุ่งหน้าไปยังวังวนค่ายกลเคลื่อนย้ายบนท้องฟ้าโดยไม่พูดพร่ำทำเพลง แม้ระดับพลังพวกเขาไม่นับว่าสูงที่สุดแต่เฟิ่งจิวกำลังลำบาก พวกเขาย่อมอุทิศชีวิตเพื่อช่วยเหลือ ในสำนัก หุ่นยนต์จือและจัวจินเย่กำลังดื่มสุราครั้นได้ยินเสียงนั้นหุ่นยนต์จือร้องเสียงลงยิ้มกล่าวว่าเสียงของเด็กเฟิ่งจิวหรือนี่ไม่คิดเลยว่า จะมีวันที่นางขอความช่วยเหลือจากคนอื่นๆฮ่าฮ่าฮ่า ตอนที่ สามพันหกร้อย บัญชาผู้กล้าจากทั้งแปดทิศเขาโยนจอกสุราไปข้างหลังสะบัดชุดคลุมลุกขึ้นยืนจากนั้นกล่าวด้วยเสียงทุ้มลึกว่า ยากนักที่นางจะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือ แล้วข้าผู้ชราจะไม่ไปได้อย่างไรจัวจินเย่วางจอกสุราลงลุกขึ้นยืน บนใบหน้าเรียบนิ่งไม่มีความรู้สึกใดเพียงเหลือบมองหุ่นยนต์เจอเงียบๆครั้งหนึ่งจะไปก็ไปอย่าชักช้าสิ้นเสียงนั้นแล้วเขาทอดสายตามองวังวนที่ปรากฏอยู่บนท้องฟ้าจากนั้นกระตุ้นปานเหาะขึ้นไปยังวังวนนั้นเจ้านาเหม็นรอข้าด้วยหุ่นยนต์เจอตะโกนรีบตามไปทันทีมูซินและซื่อเสวียสี่คนที่เฝ้าหนทางเซียนต้องเฝ้าที่นี่เอาไว้ตอนนี้ได้ยินเสียงเรียกของผู้แข็งแกร่งจากทุกทิศของอาจารย์ตนเองแม้อยากจะไปช่วยมากทว่าไม่กล้าจากไปโดยพลการดังนั้นหลังจากพวกเขาหารือกันแล้วจึงเรียกศิษย์ของพวกเขาและสั่งการให้เดินทางไปช่วยเหลือศิษย์สองคนล้วนเคยพบเจอเฟิ่งจิว อย่าว่าแต่อาจารย์ของพวกเขาเอ่ยปากเลยต่อให้ไม่เอ่ยปากเห็นผู้แข็งแกร่งมากมายพากันมุ่งหน้าไปยังวังวนค่ายกลเคลื่อนย้ายนั้นแล้วพวกเขาก็อยากรายงานอาจารย์แล้วไปช่วยเหลือตั้งนานแล้วตอนนี้อาจารย์เอ่ยปากพวกเขาพลันรับปากทันทีแล้วตามเจ้าสำนักและเหล่าผู้อาวุโสในสำนักไปคนบนแผ่นดินลอยฟ้าของเฟิ่งจิวต่างมุ่งหน้าไปยังวังวนโดยมีชางซิงเป็นผู้นำหลังจากได้ยินเสียงของเฟิ่งจิวเช่นกันแผ่นดินลอยฟ้าเดิมทีเป็นแผ่นดินเนรเทศและเป็นแผ่นดินความตายทุกคนที่อาศัยอยู่ที่นั่นล้วนเป็นคนชั่วร้ายอย่างถึงที่สุดทั้งหมดศิโรราบต่อเฟิ่งจิวแล้วก็สำรวมจิตใจบัดนี้ได้ยินนายหญิงของ ออกคำสั่งจึงพากันไปที่วังวนนั้นโดยไม่พูดมากอีกบนท้องฟ้าผู้แข็งแกร่งที่ผ่านวังวนมาถึงเมื่อออกมาจากวังวนค่ายกลเคลื่อนย้ายแล้วพวกเขาล้วนแจ้งที่มาที่ไปจากนั้นเข้าร่วมรบอย่างรวดเร็ว เห็นผู้แข็งแกร่งปรากฏตัวจากวังวนค่ายกลเคลื่อนย้ายเหล่านั้นแล้วเซียนหยวนโม่เจอกับโม่เฉินพันตาเป็นประกายแม้ในใจสั่นสะท้านกระนั้นรู้สึกว่าเฟิ่งจิวออกคำสั่งแล้วผู้กล้าจากแปดทิศมาถึงที่นี่ด้วยความฮึกเหิมล้วนเป็นเรื่องปกติมากเพราะนางไม่ใช่ใครอื่นแต่นางคือภูตหมอเฟิ่งจิวนายหญิงเฟิ่งจิวแห่งใต้ล่าพอเห็นผู้ฝึกบำเพ็ญ นับพันนับหมื่นออกจากวังวนค่ายกลเคลื่อนย้ายพอคำพูดเดียวของเฟิ่งจิวรอยยิ้มบนใบหน้าประมุขบัวดำค่อยๆหดหายเปลี่ยนเป็นสีหน้าอึมครึมอย่างหาได้เปรียบ ภาพนี้ทำให้เขาเห็นว่าเฟิ่งจิวครองหัวใจของผู้กล้าในใต้ล่าอย่างไร ภาพนี้ทำให้เขามองเห็นว่าผู้กล้าในใต้ล่าเห็นเฟิ่งจิวเป็นนายหญิงผู้กล้าจากแปดทิศมุ่งหน้ามาช่วยเหลือพอได้ยินคำบัญชาของนางเพียงพอพูดหมอเฟิ่งจิวในที่สุดตอนนี้เขาก็รู้แล้วว่าเหตุใดนางถึงกล้ามั่นใจในตนเองเพียงแค่ชื่อเฟิ่งจิวก็เรียกผู้กล้าจากแปดทิศมาได้แล้ว เฟิ่งจิวเรียกขานข้าย่อมมาช่วยเหลือท่านเช่นกันเสียงทุ้มต่ำดังมาจากท้องฟ้าเห็นเพียงตรงวังบนนั้นประมุขเสวียนอูพาทหารยอดฝีมือของเขามาถึงก่อนโบกมือครั้งหนึ่งแล้วเข้าสู่สนามรบอย่างรวดเร็วเห็นภาพนี้แล้วประมุขบัวดำกลั้นโทสะไม่ไหวในที่สุดเขามองพวกเฟิงจิวที่ค่อยๆได้เปรียบทันใดนั้นก็ไม่คอยท่าอีกต่อไปกระตุ้นปานบัวดำทำลายโลกทันทีเฟิงจิวต่อให้เจ้ามีผู้กล้าจากแปดทิศมาช่วยเหลือแล้วอย่างไรวันนี้บัวเขียวโบราณในกายเจ้ารวมถึงชีวิตของพวกเจ้าทั้งหลายล้วนต้องตายด้วยน้ำมือข้าเสียงดุดันหยุดลงกระแสปานสีดำในมือเขารวมตัวกันเป็นกระบี่ดำยาวก่อนจะหมุนกระบี่ยาวแผ่ปราณทำลายโลกสีดำชี้ปลายกระบี่ไปที่พวกเฟิงจิวโดยตรงพวกเจ้าใครก็ไม่มีทางรอด